มันนอนมันนอนมันเมฟมันเมฟมันเมฟทุกคน
นอนยิ้มมานอนยิ้มมานอนยิ้มบนเฮ้ย
โอ้
ทางขวาพี่แจ๊บขวาข้างเราพี่ไปไปทุกคนรับคำสั่งถอยกลับถอยกลับแถวที่บ้านอยู่นี่
เฮ้ยชุดจวดเรนเจอร์
เฮ้ยจุดคิงชุดจุดคิง
นี่ เออจวดคิง
ดีครับชุดจวดคิงโอ้ยคิดหัวเจ้าแท้ว่าแล้วเขาก็ตีดากไอ้ตักเทือสองเทือคิดถึงเหลือเกินเครื่องแบบ
ยัง
ใส่ชุดจวดคิงเหรอไม่ได้อิจฉา
เนี้ย โดนปลดระวางไงโดนปลดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยเลย เอ
<laughs>
อไปลอยกินสมตอนเขาแม่
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Karakin ดินแดนพื้นที่สองคูณสองความมันไร้ขาดจำกิดขีดจำกัด
ภาพนี่ไงเล่นคนเองคนเดียวเลยไม่แบ่งด้วย
ท่านผู้โดยสารปราบโซด
โปรดทราบนี่ไงเออ
นะ
<laughs>
ท่านใดอาจรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันคุ้นๆจังเลยเห็นที่ไหนนะคุณคิดไปเองนะครับผม
เออคุณคิดไปเองเพราะนี่คือแผนที่ใหม่บน PUBG Mobile
เออยี่จะไอ้ทำไมมัน
เคยเห็นมาจากไหนเนี่ยมั่วแล้ว
เออหมดแล้วบ้าบอเฮ้ยถ้าเรือนี้มันก็เริ่มคุ้นๆเลยเนี่ย
เออ
มันก็เป็นสีคุ้นๆไป
ข้างบนนี่โกดังไหมข้างบนเนี่ยโกดังไหม
เอ๊ เหมือน
เออเนี่ยเนี่ย
เหมือนบ้านหลังเก่าไงก็ไม่รู้
เออคุ้นๆใช่ป่ะ
เออโอ้ย
เฮ้ยมีระเบิดระเบิดระเบิด telephone number ด้วยเนี่ย
ระบบ telephone number วะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มสีคุ้นๆแล้วเอ๊ะทำไมผมไม่ค่อยเจอ snipe เลยวะหายากจังวะแบบนี้
โอ้ยหาตามราวตากผ้าข้างบ้านนู่น
เฮ้ย ผมเจอบาท
หรือเปล่า
<laughs> ผมเจอของดีว่าพี่แอนแน
ไม่ต้องหาไม่ต้องมีลูกใช่ไหม
่เราจะพวกอะไรวะ เราจะ โอ้ยแบกบังหอหลามน้องม่นอ่านจะว่าท่านที่เถอะไอ้ออกมาถั่วท่านได้อิ่มบ่ครับ
ลูก
มันยังไม่เจอของที่ต้องการเลย
อิ่มแล้ว
เอาล่ะ
อ่ะ
เอาเอานั่นไง
นั่น ต้องการหรือยังล่ะ
นั่นไงเขาเข้ามาหาคุณแล้วนะอ้าว
มันแอบอยู่ในบ้านนะ
โอ้ผมเห็นร่มมันเดียวผมคิดว่าเป็นบักปัญญานั่นน่ะ
มันคือเพื่อนลุงเลยที่ลุงยืนคุยกับมันในหน้าล็อบบี้อ่ะใช่เลย
เฮ้ย
จริง
นี่น่ะ
อุ้ย
อยู่นอกเหรอ
เฮ้ยชุดจวดคิงชุดจวดคิง
จอคิงครับ
มันคือเพื่อนลุงเลย
จอคิงมึงอ่ะอย่าบักจอคิงมึงตายมึงจะมาโอ้ยมึงแม่เอาชุดกูไปเอาตำแหน่งกูไปมึงทำงี้ไม่ถูกต้อง
เห็นไหม
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวกูเอาคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคืนผมจะเอาจ้วคิงคืนเฮ้ยรู้สึกมีพลังป่ะเฮ้ย
จวดคิง หิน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 
ออกขวามันออกขวามันออกขวา
หินนี่มี
จุดไฟเป็นจุดไฟ ลุงขวาระวัง
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยไกลไกลยิงมาเพื่อนไกลยิงมา โอเคทำไม่ได้
มันมันเข้ามันจะเข้า
เชี่ยเอาจับกูจับโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวไกลแม่งกับผม
โอ๊ยลัก
กูข้างหลังปัญญาปัญญาไอ้เหี้ยปัญญาโอ้ยปัญญาบอกแม่งเลย
วัดเกียร์
พวกระเบิดระเบิดระเบิดพวกไปกันเล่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 น เออ ไม่น่าจะชกคนตายเลยกู
เอาแล้วทุกคน เรามาถึงแผนที่ใหม่ย้ำแผนที่ใหม่
<laughs>
คุณคุณว่ะไอ้คำนี้คุณ เดี๋ยว
แนว
แล้ว
แนวไหน
แล้วทำไมแล้วทำไม
ตัว ตัว
อยู่คนเดียว
ต้องต้องเก๊กเสียงตัวตัวตัวคัดกัน เป็นที่อะไรนะทหารนาวิกเป็นที่อะไรผมลืมชื่อมา
อ่ะเออแผนที่อ่าอะไรนะอีเกียอะไรสักอย่าง
โบเมียเนี่ยเขียนเราไหน
ร้านขายเฟอร์นิเจอร์
Karakin เออ
เอ
นี่คือแผนที่ Karakin แผนที่สองคูณสองที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยพี่มีคนวิ่งมา
อคาราคิน คุ้นเคยที่ไหนแบบใหม่
ไม่ไงหลายคนคงเป็นแบบในฝันไงเคยคุ้นๆหน่อย
ครับคล้ายครับคา
ใช่ใช่มันคล้ายๆกับคาเพราะเห็นได้ใส่บุเอ้ยเคยที่ไหนก็ไม่รู้ในเมืองข้างหน้าเมืองใหญ่คุณเห็นบ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ยแป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวยิง
เออ
ไม่มีปืนเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นกระดังข้างบนดีกว่าผมว่าถ้าพี่แซมมีไม่มีคนเล็งมาพูดจากบน
มันนอนมันนอนมันเมฟมันเมฟมันเมฟข้างบน
แอะ
นอนยิ้มมานอนยิ้มมานอนยิ้มข้างบนเฮ้ย
โอ้ย
ทางขวาพี่แซมขวาแล้วเราไม่ถอยถอยทุกคนหลบคำสั่งถอยกลับถอยกลับแถวที่บ้านอยู่นี่
รับทราบรับทราบอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
แถวที่บ้านอยู่นี่
กูเดือดมาก
โอเคทางขวาน็อกแล้ว
คือแบบแค่แค่เทน้ำใส่หม้ออ่ะ
เด็ดแค่
นี่ก็เดือดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเข้ามาปัญญาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่งตัวไม่น่าใช่
ยังไม่ทันได้ตั้งใ
อุ้ยเดินเดินเพียบเลยพี่แซมมันจะ
ปัญญา
จ
วิ่งเข้ามาหาเราแล้วขวามือเดี๋ยวผมผมผมรอดักยิงมันก่อนมันต้องวิ่งมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โดนโดนทางขวาทางขวาทางขวามันจะไปช่วยเพื่อน
เดี๋ยวไปนึงไปนึงผมหนีเรื่อยไปนึง
เออชูเพื่อนเหรอชูเพื่อนเหรอชูเพื่อนเหรอมาตายคู่ดิวะ หมูมึงวะมึงเห็นหมูกู หมูมึงเห็นหมูกู อยู่ข้างเทิงพี่แอบจะต้องรู้ผมเห็นแล้วผมจะสอยหน้ามันพี่เราไปหนึ่ง
ไปนึงไปนึง
น้องหนึ่ง ขบวนน้องหนึ่ง
เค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 
เดี๋ยวต้องกำแพงขวามือกำแพงของเพื่อนเสื้อสีเราไปชุบเพื่อนวิ่งไปชุบเพื่อนแล้ว พุกไปชุบพุกก่อน
ผมกำลัง
พุกเอ้าไม่ทัน
เอา โอ้มันจะออกไป
เจ็บหนึ่ง แต่ขวาเจ็บโอเคถอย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 เข้าไม่ผมดิ
ลุงจะถอยมาปะ
พี่เร็วพี่เร็วจะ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 โอ้ยเกือบไป คือตะข้างปะหรือพี่ยิงอ๋อ
ใช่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 ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
โอเคผมมีแผนรอแป๊บนึงผมขอพันพันแขนแป๊บนึงลำมวยแป๊บนึง ฟังเด้อ เห็นเห็นริมน้ำไหมริมน้ำปะนี่พี่แจ๊บเรามาริมน้ำพี่
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าริมน้ำ พี่เมฟเมฟพี่เมฟเมฟเมฟ
เออ เมฟ
เมฟ เมฟไปเฮียแล้ววิ่งดิวะพี่รออะไรลุกมาเลย
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว อีพออีเม
มันค้ำรอนานไม่ได้หรอกมันโดนเข้าหลังพี่มันโดนเข้าหลังพี่แซมทางหน้าพี่แซมเท้า
ช่วยลูกด้วย ได้
ข้างหลังมาพี่หลังมาหลังหลังหลังมาดาเราวิ่งหลังหลังมันตามมาเข้ามาจานโอ้โหยันแก้ทามมิ่งดีจะหมายเลยรอรอรอตอนนั้นผมไปหาคุณเองคุณรอผมตอนนั้นผมจะหาคุณเองผมมีวิธีจุกของผมเฮ้ยเพื่อนมันวิ่งมาสอนว่ะเพื่อนวิ่งมาอีกแล้วโอ้โห survivor ว่ะรอแป๊บรอพี่รอรอรอทางผมทางไหนรอผมทางไหนเอาหนูขึ้นได้ครับ
มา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 
ตบหัวแม่เลยไหมผมมันไส้ป่ะ น็อก
เออ
พี่ทิ้งทิ้งทีนี้ทิ้งทีนี้ทิ้งพี่ทีนี้ทิ้ง
น็อกน็อกน็อก
ผมจะไม่เติมยาผมว่าคิดว่าผมน่าจะน็อกอีกต่อพี่วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
ไปไปไป เข้าเมียงไปเข้าเมียงไปเรา
เมืองนี้ที่มันฟาร์มมาแล้วแต่ช่างมันพี่น่าอยู่นอกวงพี่วงบีบอะพี่ผมเห็นวงกำลังขยับมาทางเราไอ้เหี้ย
ไปเร็วไปลุงไปเร็ว
ต่อขวาเอาขวาพี่จ้าไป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 เล่นเล่น
ขวาเอาขวาไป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 
เอาละเราต้องเคลื่อนพลเอาต้องขวาเป็นไงกลับมาเข้าคีบลุกแป๊บนึงตามบทตามบทตามบท
โอ้ย ออกหูไหนนี่เอาไป
แรกคือเขาพี่ออกขวาออกขวาก่อนออกขวาก่อนพี่แซมถึงเท้า
อ่ะไหน อ๋อข้างล่าง
มันเล็งพี่อยู่เชี่ยเพื่อนไปยิงกันมาโอ้ยเพื่อนไปยิงผมโอ้ยเอ้ยพี่ยิงผมพี่พี่พี่เชื่อหน่อย
อย่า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 
มันจะซับผมแล้วพี่แซมลาก่อนพี่โชคดีเออเฮ้ยพี่รอดักยิงมันยิงมันมันออกมาจากเมืองยิงมันพี่
โอ้
ต้องบุต่อแล้วมั้ง เฮ้ยเอาไงวะ ผมถ่ายดาวิก ช็อตนี้เพื่อลูกเพื่อเมีย เฮ้ยมีคนมาข้างล่างมีคนยิงมันพี่ถอยถอยมีคนยิงมาคนมาจากขวา จ้า ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
โอ้ โหในเมืองในเมืองอีกไอ้ข้างหลังอีก
โอ้โหโคตรเดือด
โอ้จะเยอะไปไหนเนี่ย
เยอะชิบหายเลยโคตรหลายเยอะจริง
เยอะมาก เออ
ไม่รู้จะเยอะยังไงแล้ว
คือถ้าเราไม่ลงชิงเมืองใหญ่อะไม่ได้เลยนะจริงๆไม่ไม่ไม่มีของเล่น
โอ้โห เอาใครที่อยากมันแบบนี้ครับเป็นโหลดเลยครับ PUBG Mobile กับแมปคาราคิรี
คาราคีอันอันนั้นมันฆ่าตัวตายหรือเปล่าวะแบบฆ่าตัวตาย
คา คา คารากินโอ้ยฮะ